งามจัดเลย
สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อวงจรกลับทางหมุน3เฟสแบบ Jogging โดยใช้ PLC ครับผม
เหมือนที่อุ้ยกี้เลยอะ
เจ๊หลอกก่อนนะนี่ แน่
อ่ะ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 ชิว
มาไงแต่นะ
ไอ้เนี่ย
หม้อนะ
ตายเนี่ยแบบ
นี่จะฆ่าอะไรกันเจ๊เบื่อทิ้งหรอบ้า
มีค่าคิงเนี่ย
เบื่อทิ้งหรอบ้า
หนมน้าหนมน้า
ไอ้เพื่อนทิ้งไงเจ๊บอก
เบื่อทิ้งหรอบ้าเจ๊
กิมจะเปลี่ยนฮะ
โอ้บ้า
คิงเหมือนใคร
โอ้
ห้ามหูจักคิง
อุ้ยมีเหลืองนะพี่
หาสอบเส้นไงเว้ย
โดนจับกดหน้าคุณเลี้ยงแบบ
แต่มันมีการเทกับร้านให้กินอ่ะ
มาตึหาเป็นป๋าหาไม่เงียก
ป๋าบัว
หาเป็นนางเงียกเว้ย
เมียงนี่มันมีหนังเหรอวะ
จ้ะ
เออ ตะแลมตะแลม
กระดาษเนี่ย มีกระดาษ สมมติมาได้เอามาหัดได้ก็
โอ้ย
ห้ามมาได้มาสักอย่างมันนี่
เดี๋ยว ไอ้เนี่ยเข้านี่ครับ
ฮะ
ไอ้เนี่ยเข้านี่ครับ
ไอ้เนี่ยควัน
มาถึงไง
ไอ้เนี่ยเข้าบน
อ๋อซอซี
อ๋อจะซีเข้ามาเลย
ซอซีเข้าหัวสวิตนะสวิตหนึ่งนะ
อ้าวเข้าอย่างนะเขาฟิงไปไหนนะกูลืมอีก
กินไปเข้าอันนี้แหละ X0 ล่ะ
เออ
X0 มันถ่ายบนเออ
ลืม
เออฮะกระลืมอย่างคิงไหนกี้
มันแบบหน้างานนะนี่
เอา
เฮ้ย
เพชรกูมี1,000
ไงกัน
ไว้นะ
ยังเลยคลิปของติดแล้วมันนี่ก็ยังไม่ได้ลงเลย
ปอน
เนี่ยติด
ปอนอันนี้ไม่ใช่นี่
เข้า
รอตามเพจ
ซีซั่น3น่ะนะ
รอลงสตอรี่ติ๊กต็อกหน่อย
อ๋อ
เราก็สปอยแล้วนะ
เออ เอาสปอยอ่ะ สาวเตี่ยเลยว่ะ
วันหนึ่งอี
เออเล่นไปเลยการเริ่มใหม่ไหนหัว
ทิ้งกันละก้า
การเริ่มใหม่ นั่นแม่งอันนี้แหละบะเดินแม่งเดินออกเส้นหรอ
ฮะ
เอาคอยนี่มาเข้าสู่โน่น
อะยัง
เอาคอย
เออเออ
มีอันหนึ่ง ปาก
ได้ฮาแลนด์นะไป
อืม
ได้ฮาแลนด์นะ
ภูมิใจอ่ะ
ได้ฮาแลนด์เงินหรือไม่
เจ็ดเค กูอยากจะบอกว่าสู่เขารีบขายอีซักเลย
อีซักตัวอะไรบ้าง
มึงรีบขายเลยอีซักอ่ะ
กูมีอีซักกูขาขวางเดียวมาหาได้มาละ
ไอ้เหี้ยอีซักเอามาแจกฟรีพลาดว่ะ เหี้ย
E
อ้าวกูอี
นี่ก็เจอได้น้อง
กูอี
นี่
E
เออไป กับทางหมุนมอเตอร์หนึ่งเฟสสามเฟสนี่ก็มีสามอันเนี่ย
เออ
เออเอี้ยเอี้ยหามาฮักทิ้งกันย้อนเอี้ยทิ้งเปลี่ยนหากันย้อนจะเอี้ย
ไอ้ยังนะ
แม่นเนาะ
บ้าหู
เป็นหนึ่งเฟสแล้วก็สามเฟสกับสามทีมเนี่ย ก็หาถามทิ้งไอ้ทิ้งไปก่อนแฮแล้วเนี่ย
เอาใช้
กำลังจะชมแล้วว่าลวกแม่งเงาเหมาะปอน เออเล่นเกมครับ
อย่างถามมาถามได้ตอบได้เนี่ยมึงจะก่อน
ถามได้ตอบไม่
ถามได้ตอบไม่รู้เล่นเกมอยู่
อ้าวยุ่งยังไง
ยัง
เออที่ เป็นไอ้ก็กับทำหมุนมอเตอร์หนึ่งเฟสแล้วก็สามเฟสกับสามทีมเนี่ยจ้ะ โอเคแสดงว่าหนึ่งเฟสหาลง YouTube ละแต่ยังไม่ได้ลงกันเดี๋ยว เอ้ยไอ้อย่างแต่ว่านะท่านประหารนี่ครับ
อีจูตะละลา บอสมาเซสองตัว คิดว่าตีขึ้นคุณลิศสักน้อยแล้วปะ
มาหน้าตีเหอะ
ตีหิงอ่ะประเดี๋ยวนี้
โอ้ยังยิงตีมาขึ้นรอบที่
โอ้โหดูถูกฮะ
ขึ้นงานบอกขึ้นอะไรเสยปากกลางคำเดียวนะมุมนี่
โอ้ยังยิงตีจะขึ้น
ปั๊บ
มุมนี่เสยหิงคำเดียวนะไปหัว
ฮัลโหลอ่ะ
เอ้ย
เอ้ยคือร้องห้อง แตก
เข้าเฉยว่ะ
ลมเหลวกับทิ้งตีอะฮะไม่ได้ตีอะ
อ๋อ
เอามาตีละตีละตีละ
อ๋อตีละ ขึ้นก่อ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นก่อพี่
ขึ้นแล้ว
ขึ้นกับเมียว
ลมเหลวอะ
ขึ้นว่าล่มเหลวอ่ะ
เมียวเลย
มันมีโอกาส50%นะ
บ่อ10%
10%
เนี่ย
เนี่ยหักปะ
หาตัวอะไรไม่เจอ
ไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่
แหละฟอน
อ้าวระวัง 10% กับ 100% 100% 10 ตัวกับ 10% 1 ตัวยิงเอายังอ่ะเสียงโศกเยอะ
ถ้าแบบ สัก 50% นี่ฮะแบบมีรุ่นอยู่นะ
เอ๊ะ เสียดาย
ครับ
มีขี้เนี่ยเสียดาย
เตาเล่นฮะเลเตอร์ราคาลงไปขี้ไอ้เหี้ย
ฮะบริกุด
มีขี้ทำเสียดาย
เตาเล่นราคาลงไปขี้ตอนนี้
เอ้ย
มีขี้งามเสียดาย
แล้วก็อีบุ๊กหัวเดี๋ยวกูไปเลยเลยนะ
โอ้ มานั่งขึ้นไม่ได้
หน้าโคตร
เตาเล่นลงไปขี้
นี่ก็อู้ ไม่เชื่ออู้
ไอ้ตัวนี้ดีกว่าไป
เดี๋ยว
ไป เดียว
ดีซื้อมาเลย
สนิติเหรอ ตัว
ซื้อมาเลย
ไอ้กัปตันอินเตอร์มิลาน
ซื้อมาเลย
ตัวเดียวตัวเดียว
เก่ง
มาแต่นาบีแล้วหลัง
เที่ยวแค่สองดาว
มันที่เช็คเลี้ยงล่ะ
นี่ไง
เช็คแม็กเช็ครีเลย์มานี่
คนอาบีตัวนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเคเช็คคนละ
ตัวนี้ดีกว่า
บ้า
ตัวนี้ดีกว่า
เปิดได้
ยาฮูกา
ดีเลยเดี๋ยวเราจะจบบราซิล
โอเคโอเค เก่งมาก
เต้นเราไปห้าเทนต้องเต้น
เก่งมากลูกพ่อ
พ่อดอใคร บราซิล
อิชิบ้า อิชิบ้า เต้นไอ้เหี้ยนี่บ้า
มันเดียวอย่างมึงมัน
เพลงบราซิลเลยดังก็ตาย
อาชิโมโนะ ไอ้ห่า
โอ้ยมาตี
คนกับตั้งเยอะตั้งแยะมาตีฮะคนเดียวมา
คนโมงอยู่
เจรมาตำรวจ
จะมีอย่างนี้หรอ
ตัวมันเตะหัว
เออเว้ย
ใบสำสอบใจฮะโดนตี
เจ๊1มา1 2มา2 3 3
อาซา
อารมณ์กะเออ
อาซา
สามสอง
ฮะนี่มันเล่นยังไงก็
จะได้
วินอิน
ขอออก ขอออก
นี่นะ
อีเวนต์
นี่นะ
เนี่ยเจ๊ เนี่ย
มันบอกชนะ
พูดล็อกพูดล็อก
หัวใจหมายถึงมอเตอร์นี่แหละ
นี่นะ
บนพูดบนพูด
เออแมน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 
อ๋อ คือหาชนะตัวเอง
นี่กับเลี้ยงได้ตอนนี้มา1 2
นี่มันกากะไป
เนาะ
ฮะ
นี่กับเลี้ยงอะไร1 2 3 1 3 5
เออ แมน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 
โอ้ยยังมันคลิปเร็วก็ว่ายังมันแบบเส้นเลย
53 นาที
58 นาที
ไอ้คิงเล่นเกมไปตัวเองก็ไป มาเอ๊ะเอ๊ะกี้ตีตีมึงบติดบติดเออไม่ได้เล่นป่อคิง
ก็ซีแล้วซีมาเข้าซีหนึ่งอ่ะ
ไหน
เออ
โดน
ไอ้วะ
ตีเขาอยู่หนึ่ง
โดนเจ๊งต้อง
U V W
ซีเข้าอยู่หนึ่ง
เอ้ยยูสองยูสองยูสองโทษโทษโทษ
ถนนถนนมาถนนมาตุ้งก่อน
ยูสองของบนนะ
มัน
ลุง
กา
แบบใจมันลุ่มใช่ปะ
กลางขวาซ้ายสีแดง
หนึ่งคือกลางสองคือขวา สามคือซ้าย
กลางขวาซ้าย
ถนนมา
มีกลาง
มาตุ้งก่อน
ขวา
ขวาซ้าย
กาเจ๊ก
ขวาถ้ามันซ้ายขวาไอ้ชัด
ไอ้แฮ่ <laughs> ลูกเสียขี้เงี้ย
อันหนึ่งเข้ากลาง
มาที่
สองเข้าขวาสามเข้าซ้าย
ไปไหน มาที่ลูก
หนึ่งมากลางยูหนึ่ง
เออ
ลงไปหลุมใช่ปะ
สี่หนึ่ง
เออ
ฮะ
นอกกลาง
มานี่ไป
ขวา
เออ
ขวา
เออ
วีหนึ่ง
เออ วันนี้ยังห้องหมุนเหมือนกันปะ
นี่เสมือนได้นี่
แบ
เอ๊ะ เอ๊ะ ห้องฟัง
ไอ้เนี่ย
เสมือนได้นี่
ก็จำมาหากันนั่นน่ะ
แดง
อ๋อ
ยูหนึ่งมานี่
เริ่มจากหน้าก็ได้
นี่มาหานี่นะ
เออ
เอามาได้แล้วมาจะมาขึ้นเลย
กวน กวน
แล้วก็ให้มันอ่ะอันแรกก็มาจำกับกลางอ่ะ
มาหายูหนึ่ง
อย่างก็ได้จ้ำใส่กันเลย
มายั่วกะ
อ๋อสามอันนั้นมันติดกันกับ
ยั่วกะ
นี่มันเหรอ แล้วก่อนนี่มานี่
กาได้แล้ว
ว่าไปเลยสามอันบนกันติดกันกัน
นี่มานี่
เออ
เอาเลยม่อนเปิดไปเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนเชื่อฮะ
เจ๊จะได้
เอามิเตอร์ นั่นก็ได้อยู่ครับอะ
เนาะ ปั๊บตีฮะปั๊บตีโอมาละ อะไร
เออปุ่นหนึ่งนะ
โอน่ะ
ปุ่นปุ่นปุ่นหลายหนึ่งโอ้ยอย่างแต่ว่า เบาบอกนี่
หวานอ่ะ
ไม่แม่งเหนียวเซตเดียวนอนเหนียวเซตตีนอนแบบ
เดี๋ยวเสร็จเตียวนอน
เหนียวเซตเดียวนอนแบบ
ฮะ มันไปเลย ฮะ
มันจำกับอันนี้ไงมันเช็คกับนั่นอ่ะอันน่ะไอ้เดี๋ยวก็มอเตอร์อะ
ไม่ไหนมาบ้านนี่
ดิบรี
ที่
ไอ้ห่ายังละกล้องไอ้เหี้ยบังกล้อง มันต้องกดด้วยนะกดแม็กด้วยนะ
เนี่ยมันสอนแล้ว เนี่ยมันสอน
มันมาลงมันขึ้น กดขึ้นก่อน
ก็ขึ้นกับทุกแล้วเดี๋ยวอะ
ถ้ากดแล้วมันก็มาลง
คือจะได้
มาเท่าไหร่นะฮะให้รถฟ้าแบบ
มันต้องจำกับหลายหลายหนึ่งมาพี่
ไหนเนี่ย ไหนนี่ ขึ้น
ปัจจัยหลายหนึ่งปุ่นอ่ะ ปุ่นไหน
นี่นะ
หัวปุ่นไหน หัวปุ่นไหนขวาขวา ปุ่นไหนเออนั่นน่ะน่ะ
มาหากัน
มันไข่มูนออกมาปะ
เจอยัง
โอ้โหวางสายไปแล้ว ขึ้นทุกอันล่ะ อันนั้นก็จัดเลย
เรามาต่อวงจรกันนะครับ
เอามือหมุนมือหมุน กดข้างแล้วมือหมุน
ต้อง
มาสอง โอเค
ขอบคุณครับ